อุ๊ยเสี่ยวป้อพาตะลุย USJ สองวันเต็ม สนุกแค่ไหน ไปดู
นี่ค่ะเราถึง Universal แซลแซลแซลแล้ว
ทำได้ทุกอย่างจริง ก็ไม่มีอะไรมากนะหนึ่งชั่วโมงเบาๆ
มันเยอะมากแล้วคนก็เยอะมากวันนี้เย็บไปหลายแผลเลย
<laughs> ตอนนี้
พูดไม่เข้าหูผัว
ง่ายจ่ายเงินง่ายอะไรง่ายคุยง่าย
ใช่
ลองชิมให้ดูหน่อยครับรสชาติเป็นยังไงครับพี่
โอ้เหนื่อยมาก
นี่ค่ะแต่งตัวนี้นะคะ เร็วเร็ว
ไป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  ไปไปไป
ใส่ชุดนี้นะคะวันนี้โอ้โห ไป Universal นะคะโอ้โห
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหไปครับ เช้าวันที่สามของการที่อยู่ญี่ปุ่นครับ
ค่ะแล้วเรากำลังจะไปไหนกันคะ
Universal ครับผม
โอ้โหเราไปนั่งรถไฟฟ้าก่อน
นั่งรถไฟครับผม
โอ้ยพูดผิดรถไฟก่อนแล้วคนอื่นก็นั่งตามไปฮะ
ใช่รถไฟ
รถไฟมันก็รถไฟฟ้าไหม
อ่ารถไฟฟ้ารถไฟอ่ารถไฟจบ
เออ โอเคนี่นะคะเราจะมาเติมเงินบัตรบัตรอันนี้เรามีตั้งอุ้ย บัตรอันนี้เรามีตั้งนานแล้วนะ
โอเค
โอเค ไปเสร็จค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟกัน
โอเค
ไปตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้าแล้วนะคะ
ใช่ครับ
รถไฟใต้ดิน
รถไฟใต้ดินครับ
แต่เราจะไปไหนคะ
Universal ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราอีกประมาณสามสี่ป้าย
ทำอาต้องเปลี่ยนสถานีต่ออีกจะเปลี่ยนสถานี
ก็จะถึงแล้ว
ก็ประมาณใช้เวลาวันยี่สิบนาทีครับ
โอเคค่ะ นี่นะคะเราถึง Universal แซลแซลแซลแล้ว
โอ้ โห อ้าว เอาแล้วคนจรเหมือนคนจร
พิมบอลเหรอ
ได้กี่บาทแล้วครับมานั่งวันนี้ได้กี่บาทแล้ว
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วหายไปไหนเมื่อกี้
ใครไปเหรอ
ใครเอาตังค์มาให้เมื่อกี้
พ่อจ๋า
โอ้เหมือนคนจรเลย
ทำได้ทุกอย่างจริง
แกรู้ได้ไหม
อ้าวคนคนสวยไม่ไม่ถ่ายรูปหรอครับมาริโอ
โอเคป่ะเนี่ยโอเคป่ะ
จะซื้อไปให้หลานเหรอ
ซื้อให้หลานครับ
อุ๊ยเสี่ยวป้อกับจิ๊บเสี่ยวป้อเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะหนึ่งชั่วโมงเบาๆต่อแถวไป
อาแข่งยังครับ
แข็งแล้วค่ะ
อะไรแข่งครับ
ตาไม่แข็งหรอกตาแข็งเหรอ
กลับตัวก็ไม่ได้กลับใจก็ไม่ได้ ปราสาทมาริโอหลอกเราค่ะ
หลอกให้เราเดินเหรอ
หลอกให้เราเดินเข้ามาแล้วก็หลอกให้เรายืนรอเป็นชั่วโมง
ไม่ได้เล่นสักที
ยังไม่ได้เล่น
ได้เข็มกัดฮะโอ้
เมื่อกี้ไปทำอะไรเมื่อกี้ไปทำอะไร
เออไอ้บอย
แอบไปทำอะไรแอบไปทำอะไร
แอบไปโยนบอลบอลมาเป็นปิงโกฮะแต่นี่ให้หมาม้าโอไปให้เด็กๆใครนิสัยดีให้หมาม้าโอแจก
อ๋อ
เสียเงินไปเท่าไหร่
พันสองร้อยเยน
พันสอง นี่หนึ่งพันสองร้อยเยนได้เข็มขัดมาป้อจางได้เข็มขัดมาติดเสื้อ
ต่อแถวชั่วโมงครึ่งฮะเพื่อขับรถ
เราเล่นไม่ครบหรอกนะมันเยอะมากแล้วคนก็เยอะมากวันเนี้ย
ใช่
ขนาดวันนี้มันวันธรรมดาแต่มันเป็นวันหยุดของคนญี่ปุ่นเหรอ
ถูกครับผม
โอ้คนเลยเยอะเนอะ
มาถูกวันนะ
ใช่โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราก็พอแค่นี้แล้วนะคะกลับก่อนนะคะ
ครับ ครับ คร
บ๊ายบัาย
บ
ไหน ติ๊งจอมีแค่เนี้ย ติ๊งจอไม่มีแล้วหรอติ๊งจอเขียคิ้วอ่ะ
เนี่ย
ตีมคนสวย
ทีมคนสวย
ทำมันนี่ก่อน
ทีมคนสวยเป็นยังไงฮะ
ทำทำมาแล้วค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวดูเลย
ทำหน้าให้สวยๆนะ
คิ้วหนาปากแดง
เอ๊ะทำไม
พ่อจัง
ไม่น่า
แกะให้หน่อย
คลุมไหมเสื้อมันขาวอ่ะ มีเสื้อคลุมไหม เอาเสื้อคลุมมาใส่เพราะว่าพาไปเอา
มันเป็นฮาโลวีนไม่เป็นไรเลอะได้
อ๋อแต่งฮาโลวีน
ใช่ฮาโลวีนเลอะไปเลยลูกคนอื่นเขาเลอะยิ่งกว่าเราอีก
อ๋อ ทำอะไรครับพี่โอตอนนี้
ติดสติกเกอร์วันฮาโลวีนค่ะเรามาวันฮาโลวีนพอดีเลยค่ะเมื่อเรามาสองวันใช่ป่ะเมื่อวานวันที่หนึ่งวันนี้วันที่สองค่ะ
ครับผม
เพราะว่าถ้ามาวันเดียวน่าจะไม่ไม่พออ่ะแบบ
มีทางไกลไหมอ่ะ
ไม่ได้เล่นอะไรเลยดีกว่าเพราะว่าคนเยอะรอเป็นชั่วโมง
ไก่ที่นี่
ก็เลยวันนี้จัดเต็มจัดหนักเราต้องเข้าบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์ให้ได้ค่ะ อยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรไปติดตามกันค่ะ บ้าอันเดียวพอน่าเกลียด
เย็บหมดเลยเขาเย็บหมดเลย
เดี๋ยวมันน่าเกลียดนะมันไม่เป็นผีนะมันน่ากลัว อันเดียวเนี่ยอันยาวๆเนี่ยได้ไหมเนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ย
บอกคุณจิ๊บตอกข่วนหน้ามานะฮะ เฮ้ยคุณจิ๊บเฮ้ยโดน ต่อยปากมานะฮะ
ไปเย็บไปหลายแผลเลย
<laughs> ตอนนี้
พูดไม่เข้าหูผัว
<laughs> วันที่สองคนยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะฮะวันนี้เราอยู่ถึงสามทุ่มสี่ทุ่มนะฮะ
อืม
เพราะว่าเครื่องเล่นแต่ละอันต้องใช้ ใช้เวลาต่อคิวประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้น่าจะได้เล่นประมาณสักสองสามเครื่องเล่นนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เราไม่ได้เดินใช่ไหมคะเมื่อวาน
ใช่ครับ
ที่ไหนคะตรงเนี้ย
อ่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็มีตัวการ์ตูนมินเนี่ยนแล้วจะมีเมื่อกี้เราไปดู ซีดีการ์ตูนเรื่องหนึ่งมาครับของญี่ปุ่น
สนุกไหมคะ
โอ้โหสั่นสั่นเก้าอี้สั่นหนักมาก <laughs>
เออตรงนี้วิวดีอ่ะ
ตรงนี้วิวดีมากฮะ อ่าโคล่าวันแก ที่นี่ดีอย่างนะที่นี่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ง่ายอ่ะจ่ายเงินง่ายอะไรง่ายคุยง่าย
ใช่
รสชาติอะไรเงี้ย
<laughs> เรามาซื้อไอติมฮะเป็นไอติมแซนด์วิช banana ของเขา โอเค thank you
ความพิเศษคืออะไรครับผม
ความพิเศษคือนี่ฮะ
มินเนี่ยน
มินเนี่ยนโคล่านี่โคล่าใส่ใส่ตัวนี้เลย
โอ้น่ารักมาก
อ่าน่าดูดูดูไอติมเขาเนี่ย โอ้
ผมเราสั่งแบบนี้ไป
ใช่ครับผม
แล้วก็ตัวนี้นะคะโอเคอยากจะใส่ไหมหรือว่าไม่อยากใส่
โอเค โอเค อาริกาโตโกไซมัส
ถุงมีไหมเขาไม่มีถุงให้หรอ
ว้าว
ว้าว
ว้าวโหมาแล้ว
ฮะไอติมบานาน่านะขนมปังนะเลียก่อนเลยได้ไหม
เอาเรีย โอ้โห
อร่อยนะอร่อยนะ อ่าอันนี้ก็เขาเอาโค้กให้ใส่ในนี้นะเขามีวิธีสอนนะนี่วิธีสอนอยู่นี่ โอเค ไปไปกินกัน
น่ารักอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ตัวอะไรวะ ใส่น้ำได้ด้วย ไอติมรสกล้วย แกล้งแกล้งเด็กนะแกล้งเด็ก โอ้โหโอ้โหโอ้โหกัดได้เลยค่ะ โอ้ รสชาติเป็นไงบ้าง
มันคือ มันคือไอ้เนี่ยอะไรนะ บานาน่า
บานาน่า รสกล้วยนะรสกล้วย
ใช่
อร่อยดีนะ โอ้โหนี่เรามาถึงปราสาท
มุมนี้เลยมุมนี้เลย
มันปราจากมุมนี้เลยอ๋อ
มันอีกมันร้ายอ่ะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะอ่ะ
ครับ
ซื้อเบียร์ครับ
ซื้อ เป็นเบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ไหม
ใช่เออ
เป็นเบียร์อะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้มันเป็นเบียร์อะไรพี่ก็เลยเห็นเขาแถวยาวขนาดนี้พี่ก็เลยว่าต้องลองเลยนะ
เดี๋ยวลองชิมใช่ไหม
ใช่
อ๋อสายนี้อยู่แล้วพวกเรา
แล้วสายนี้อยู่แล้วแต่ไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยสิ
อ่ะ อ๋อ
ถังถังก็น่ากินถังก็น่า เบียร์เอ้ยนี่เบียร์อะไรวะเบียร์วุ้นนี่ใช่ปะ
เบียร์วุ้น
ไอ้ห่าเอ้ยพี่นึกว่าเบียร์เบียร์แบบนั้นเบียร์วุ้นเฉยเลย
อ้าวสรุปยังไงครับ
ก็อร่อยเหมือนกันอันนี้อร่อยมันก็คนไทยชอบเบียร์วุ้นนะถ้าถ้าเบียร์วุ้นจะแพงมาก
อ๋อ ครับ
จริงๆอ่าใช่ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้ยอย่างเงี้ยแบบบ้านเรานี่แบบพรีเมียมเลยนะ
ครับไหนลองชิมให้ดูหน่อยครับรสชาติเป็นยังไงครับพี่
เฮ้ยนี่มันไอติมนี่หว่า
ไอติมเหรอ
ไอติมเหมือนไอติมเลยไอติมชัดๆเลย
ไอติมเนยเหรอ
ไอติมเลยอ่ะ
ไอติมเลยเหรอ
ไอติมเลยไม่ใช่นะว่าภูมิกินไอติมเลยอ่ะ
อ๋อ frozen นึกว่าจะแบบใส่น้ำแข็งแบบเย็นใช่ไหมพี่
ไอติมชัดๆ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้
นะ โอ้เหนื่อยมาก เหนื่อยแบบสุดเหวี่ยงเลย
อ๋อ
ปกติ
ปกติใช่ไหมฮะ
ปกติเที่ยวอย่างนี้นะปกติก็ ควรซื้อบัตรอะไรให้เรียบร้อยกินให้พร้อมแค่นี้เอง
ตังค์ให้เยอะ <laughs> ของแพง
<laughs> ของแพงแล้วก็ ก็ปกติเนอะเรามาพวก อ่าของแบบ มีลิขสิทธิ์นะมันต้องแพงปกติ
ครับ
แล้วก็สวยทำดีทุกอย่างดีโอเคเครื่องเล่นดีโอเค
มีข้อควรระวังไหมฮะ
จะเล่นอะไรนี่ต่อแถวไม่งั้นโหยรอนานมาก แล้วก็แนะนำก็คือต้องดูเวลาโหลดแอปอะไรให้เรียบร้อยและมันจะวางแผนในการเล่นได้ดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ครับ